สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับตัวคลิปนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับใครเพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราดูเป็นตัวเครื่องยนต์ GD กันเยอะแล้วนะฮะมาดูเป็นตัว GD Super Power กันบ้างนะครับก็จะเป็นตัว REVO 2.4 ENTRY นะฮะเป็นตัว PRERUNER Cab Auto ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับรถปี 2021 ไมล์ 4,000 โล ถ้าเกิดถามว่าความประหยัดสำหรับตัวรถรุ่นนี้คุณลูกค้าครับ พี่ๆทุกท่านครับ ประหยัดลงไป 130,000 บาท ออกห้างป้ายแดง 799,000 ประหยัดไป 130,000เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันด้วยว่าคุ้มจริงอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวหน้า minor change นะฮะแต่สำหรับตัว entry เนี่ยไฟหน้ายังเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแต่มองอะไรพวกนี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าใส่เพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับ Revo นี่ตรงนี้เราก็มี sub หรือว่า dealer ที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเพิ่มเติมยังไงก็มาคุยรายละเอียดกันที่ร้านได้ แต่ต้องทราบก่อนว่าความใหม่ของตัวรถรุ่นนี้ยังไงถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ครับ เป็น GD Super Power 2 GD นะครับ ส่วนของตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นออโต้นะครับ150 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ ตัวเครื่องเดิมครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม เดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับ ใหม่กริบเลยครับ อันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า 4,000 โลเนี่ยเขาไปทำอะไรมานะครับ แต่น่าจะใช้งานตรงนี้ มันอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำครับ คือไมล์มันน้อยมากจริงๆนะ เราไม่ได้เจอแบบนี้กันค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะครับ เดิมๆเลยนะฮะขันหน้าแก้มข้าง เม็ดอาร์คนะครับ ตัวหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงอะไรต่างๆพวกนี้อยู่จุดเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่มีรอยขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีไม่มีนะครับ และก็ส่วนสำหรับตัวด้านข้างนะครับ สีขาวสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ และก็คลีนนิ่งให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแม็กเนี่ยเป็นตัวล้อลอยเดิมโรงงานครับ ตรงนี้ที่อันจำได้เนี่ยเพราะว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของตัวซีรีส์ยางด้วยนะ ถ้าเกิดออกจากโรงงานเนี่ยนะฮะซีรีส์ต้องเป็นตัว Bridgestone ซีรีส์นี้นะครับ อันนี้อันจำได้เลยนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ มีการตัดด้วยโครเมียม แล้วก็มือเปิดกับตัวเบ้ารองมือก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ บันไดข้างมีมาให้นะครับ ตัวรุ่นนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับ รถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง ถ้าเกิดถามว่าในยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแคปตัวสูงแต่คราวนี้มันจะขึ้นอยู่กับเรื่องตัวเกียร์และส่วนใหญ่ถ้าเกิดในยุคสมัยใหม่นะตอนนี้คนจะนิยมหรือว่าหาเป็นตัวเกียร์ออโต้กันถ้าเป็นส่วนมากแต่ตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่ความชอบจริงๆนะครับแต่ถามว่าที่ร้านเรามีตัวเลือกไหมอยู่ข้างๆกันตรงนี้นี่เองนี่แหละคือตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะฮะไมล์ 4,000 โลครับยงยางอะไรพวกนี้ดอกยังเหลือเต็มๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวด้านท้ายครับพี่ๆครับฝาท้ายเดิมสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นคือในเรื่องของตัวโคมไฟท้ายจะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะฮะถ้าเกิดเราเรียกกันตามศัพท์เนี่ยเป็นเลข3โรมันก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบตัว E อะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโลแล้วก็ตัวมือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียมกันชนท้ายมีมาให้แต่สำหรับตัว Entry กล้องมองลงมองหลังอะไรพวกนี้อันนี้คือยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะฮะในเรื่องของตัวรถที่พร้อมใช้แบบนี้แล้วก็ ความใหม่ที่มันออกมาแบบนี้นะถือว่าคุณลูกค้าทุกท่านครับในการประหยัดไป130,000กันได้ตัวรถใหม่ 4,000 โลและเป็นตัวปี 21 แบบนี้ ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับเหมือนเราเป็นเจ้าของมือแรกเลยนะ เราเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวจอแบบทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ USB นะครับตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมเกียร์ออโต้เป็นแบบ 6 speed มีตัว shift up shift down มาให้แล้วก็ตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับส่วนสำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction ครับฝั่งซ้ายนี่มัลติมีเดียทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวระบบคำสั่งเสียงนะครับส่วนฝั่งขวามือเนี่ยที่ตัวโฉมนี้มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าตัวเรือนไมล์ตรงกลางมันจะมีเป็นตัวจอ MID แบบสี TFT ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยจะเป็นรีโมท2อันกุญแจธรรมดาอีก1อันแล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะครับมองข้างแล้วพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันส่วนของตัวเบาะครับมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวลวดลายใหม่นะฮะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็มีตัวโลโก้ที่เขียนว่า Revo นะครับสำหรับคันนี้ครับไมล์ 4,000 โลกล้องมองหน้าก็มีให้ ทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านว่าพร้อมที่เป็นเจ้าของหรือยังแค่นั้นเองอย่างที่เรียนให้ทราบครับถูกกว่าออกห้างป้ายแดง 130,000 บาท สู้ซะว่าเราเอาตัวเงิน 130,000 บาทไปทำนู่นทำนี่ใช้จ่ายในเรื่องของในชีวิตประจำวันหรือว่าส่วนตัวของเราตรงนี้มันจะคุ้มกว่าหรือเปล่ากับตัวรถไมล์ 4,000 โลแบบนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว REVO 2.4 ENTRY นะครับ PRERUNNER Auto ขับเคลื่อน2ล้อคันนี้นะฮะส่วนในเรื่องของตัวราคานะครับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 669,000 บาทรถปี 2021 นะฮะไมล์ 4,000 โล 669,000 บาท ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตตรงนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจนะครับ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หรือไม่งั้นครับ ตรงนี้จองไว้ก่อนดีกว่า ล็อกรถไว้ก่อนอุ่นใจกว่า ถูกกว่าออกห้างป้ายแดง130,000เพราะนั้นรถแบบนี้ถามว่าใหม่ไหมโคตรของโคตรใหม่ได้ไปคุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนสำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกรอบหนึ่งคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ